สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะวันนี้เนยพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่ที่ย่านปากเกร็ดนนทบุรีค่ะกับโครงการลุมพินีวิลล์แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะคะซึ่งโครงการนี้ค่ะตั้งอยู่บนถนนที่เดินทางสะดวกสบายมากๆแล้วก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะจากสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูอีกด้วยรายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายนะคะอาทิเช่นห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ Impact Arena เมืองทองธานีโลตัสติวานนท์นะคะแล้วก็ยังอยู่ใกล้ค่ะกับสถานศึกษาอย่างโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีอีกด้วยภายในโครงการค่ะมีระบบรักษาความปลอดภัยโดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะลูกบ้านค่ะสามารถผ่านเข้าออกได้ด้วยระบบคีย์การ์ดมีพื้นที่ส่วนกลางค่ะไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสคลับเฮาส์และสระว่ายน้ำขนาดใหญ่รวมถึงสวนสาธารณะด้วยส่วนสำหรับตัวห้องจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยขึ้นไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้เนยพาคุณผู้ชมมาอยู่ด้านหน้าห้องกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องนี้ค่ะเป็นห้องหมายเลข 178/87 ค่ะจะอยู่ที่อาคาร B บริเวณชั้น 7 นะคะห้องนี้ค่ะเป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 28.7 ตารางเมตรค่ะส่วนสำหรับด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาในตัวห้องนะคะบริเวณด้านซ้ายมือค่ะเรามีการ built-in ในส่วนของครัวไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะมีการทำเคาน์เตอร์ค่ะตู้เก็บของซิงค์ล้างจานต่างๆมีตู้เย็นให้1เครื่องนะคะและทางด้านนี้ค่ะก็จะมีห้องน้ำ1ห้องค่ะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ ส่วนบริเวณห้องนั่งเล่นนะคะมีขนาดที่กว้างขวางค่ะสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายเลยอาทิเช่นโซฟาโต๊ะรับแขกชั้นวางทีวีตู้โชว์ต่างๆนะคะด้านในเนี่ยก็ยังพอมีพื้นที่ค่ะให้คุณผู้ชมสามารถจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดเล็กๆได้มีประตูบานสไลด์ค่ะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินออกไปนะคะสู่ระเบียงของตัวห้องได้ค่ะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถจัดทำโซนนี้นะคะเป็นโซนของพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ ในส่วนของห้องนอนเรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะมีเตียงนอนค่ะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเพิ่มเติมนะคะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้สำหรับห้องนี้ค่ะก็จะมีกระจกหน้าต่างบานใหญ่นะคะซึ่งมองออกไปเนี่ยจะเป็นวิวสระน้ำที่สวยงามค่ะ การเดินทางไปยังคอนโดลุมพินีวิลล์แจ้งวัฒนะปากเกร็ด เริ่มต้นที่หน้าโฮมโปรแจ้งวัฒนะ ขับตรงไป 2.2 กิโลเมตร แล้วกลับรถ ตรงไป 800 เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องทางของ TikTok Jam อยากมีบ้านค่ะ รวมไปถึงตอนนี้นะคะ เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดด้วย นั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านๆให้คุณดาวน์โหลดฟรีค่ะ ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้ค่ะ คุณจะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมาย อาทิเช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า พร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษา และยื่นกู้สินเชื่อฟรีอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับ EP หน้าพวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ